สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวไพ่น้องกุมารนะคะ อันนี้เป็นกล่องเนาะให้ดูก่อนนะคะ กล่องเนี่ยก็จะมีเลขหน้ากล่องว่า 39 นะคะ อันนี้ตอนได้มาตอนงานยิปซีแฟร์ครั้งที่ 4 นะคะ ก็ได้แอบถามอาจารย์นิดนึงว่าทำไมต้องเป็นเลข 39 คะอาจารย์บอกว่าเลข 39 เนี่ยเป็นเลขของไพ่กุมารนะคะ ซึ่งอาจารย์นะคะ ก็คือนี่ค่ะชื่อ อันนี้ชื่ออาจารย์ทงนะคะเปเวอร์นะคะ ติดตามอาจารย์ได้ที่เพจ Holo Next Gen นะคะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเนาะนะคะอันนี้ต้องบอกเลยว่าจูนเนี่ยไป เรียนกับอาจารย์มาแล้วนะคะก็จะได้หนังสือเป็นคู่มือนะคะ มาเป็นแบบนี้นะคะ หรือถ้าหากใครสั่งไพ่เนี่ยก็จะได้เป็นแบบ ไฟล์ PDF มานะคะ เป็นในรูปของแบบ e-book นะคะ ต้องบอกก่อนว่าน้องเนี่ยเป็นไพ่ไสยเวทขาวนะคะเนาะก็อาจจะมีของนิดนึงนะคะ ซึ่งนี่ก็จะเป็นหน้าแบบ PDF นะคะ ตรงคำนำเนี่ยอาจารย์เขาได้ระบุไว้แล้วเนาะว่าแบบไพ่เนี่ยมันมีคู่มือการใช้ยังไงนะคะ และการบูชาพรายกุมารเนี่ยต้องทำยังไงนะคะ สิ่งแรกที่ได้มาเนี่ยอาจารย์เขาจะให้เราตั้งชื่อก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นไพ่พิเศษเนาะของแม่หมอเนี่ยด้วยความที่เรียกพี่แล้วกันเนาะด้วยความที่พี่อ่ะมีเป็นคนมีเซนส์นะคะ ก็ได้ตอนก่อนที่จะได้น้องมาเนี่ยก็จะได้ยินชื่อแบบรตีรตีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะมันแบบอะไรนะราตีหรออะไรเงี้ยเอ๊ะหรือราตีนะหรือว่าลาตีแบบลอลิงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนไงคะเราก็เลยโอเคเอาลองเอาชื่อเนี้ยไปพิมพ์ดูอะไรเงี้ยแล้วเราไปรับน้องวันอังคารเราก็เลยถือว่าน้องเกิดวันอังคารก็แล้วกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วปรากฏว่าพิมพ์ไปพิมพ์มาค่ะ ก็ได้ชื่อว่าราตีขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วปรากฏว่าแบบ พ่อปู่พญานาคท่านไม่ค่อยถูกใจกับชื่อนี้ ท่านบอกว่าให้หาคำเติมคำเสริมเข้าไป เราก็บอกท่านคะถ้างั้นท่านดลใจมาเลยนะคะ แล้วก็แบบ search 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 หาอยู่นานมากนะคะ จนแบบโอ้จะถอดใจและก็มีคำคำหนึ่งนะคะ เด้งเข้ามาในหัว เป็นคำว่ารินรตี ซึ่งแบบเอ๊ะมันเพราะจังเลยรินรตีนะคะ ก็ลองไป search ความหมายดูอ๋อรินรตีแปลว่าความยินดีแบบไม่สิ้นสุดแบบยินดีมากอะไรแบบนี้ค่ะ นะแล้วก็ เวลาใช้เสร็จนะคะ ก็แนะนำให้เก็บน้องใส่ถุงแดงนะคะ ถ้าหากมีถุงสำรับแดงแล้วเนี่ยให้เก็บน้องใส่ถุงสำรับสีแดงเลยนะ มาดูหน้าไพ่กันนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าตอนได้ไพ่มาอาจารย์เขาเปิดคอร์สเรียนด้วยนะคะ เราก็เลยได้โอกาสไปเรียนอ่านไพ่ซึ่งแบบตอนไปเรียนมันก็จะมีความพิเศษกับคนอื่นเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แอบป้ายยาไว้นิดนึงเผื่อใครได้น้องมาแล้วเนี่ยแล้วอยากจะไปเรียนอ่านไพ่เพิ่มเติมนะคะ แนะนำเลยนะคะ คราวนี้เรามาดูหน้าไพ่กันแต่ละใบบ้างนะคะ อันนี้เป็นไพ่ใบแรกนะคะ เนี่ยให้ดูหลังไพ่ไปด้วยเนาะ นี่ใบที่สองนะคะ อิทธิฤทธิ์นะคะ ใบที่สามนะคะไพ่ทารกเนาะมันจะมีความเป็นแบบThe High Priestess นะคะอ๋อใช่ อันนี้ก็จะมีความเป็นแบบ The Magician ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็น High Priestess นะคะเนี่ยมีความผสมผสานกับไพ่ Rider Waite นิดหน่อยนะคะ อันนี้เป็นไพ่ความสุข นะคะ คือสั่งถ้าแบบอยากรู้ว่าแบบ energy ไพ่เป็นเชิงบวกเชิงลบอะสามารถดูจากสีโทนสีของไพ่ได้เลยนะเนี่ย อย่างอันเนี้ยโทนเย็นนะคะ ก็ ก็จะเป็นเรื่องบวกเรื่องดีอะไรอย่างเงี้ย นะคะอันนี้นะคะมีโทนเย็นผสมโทนร้อนนะคะ ก็จะมีอะไรที่แบบ แบบจะซ้ายจะขวาดีนะจะบวกจะลบดีนะยังกลางๆนะคะอันนี้เนี่ยเห็นไหมโทนสีเหลืองมันเป็นอะไรที่แบบลบชัดเจนเนาะเนี่ยไพ่น้องเหินห่างนะคะก็ประมาณว่าแบบความรักอันห่างไกลความรักอันมีอุปสรรคอะไรประมาณนี้นะ นี่นะคะนี่เป็นไงโทนเย็นโทนเย็นนะคะ สีจะค่อนข้างแบบก็คือเราตีไปเชิงบวกได้เลยนะคะถ้าเจอโทนเย็นนะแต่ถ้าเจอสองสีในโทนไพ่เนี่ยก็อาจจะต้องแบบเปิดขยายเพิ่มเติมนะว่าแบบจะไปทางดีหรือทางร้ายนะคะอันนี้ไพ่ศึกษา อันนี้ไพ่ปลดปล่อยนะคะเป็นไง นะคะ อันนี้ไพ่เตือนนะคะ นะคะไพ่บอกให้เตือนไว้ก่อนเตือนไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย นะคะมาคู่กับไพ่ของพ่อนะคะไพ่ปิดหูปิดตา เนาะคือสองอันนี้จะมีความต่างกันนิดนึงนะคะ คือถ้าเป็นไพ่เตือนเนี่ยประมาณว่า เราอะสมมติว่าเราจะทำอะไรบางอย่างลงไปนะคะแต่น้องออกมาเตือนก่อนว่าอย่านะอย่าเพิ่งทำนะอะไรเงี้ยแต่ถ้าไพ่ปิดหูปิดตาแปลว่าลงมือทำไปแล้วนะคะเช่นคำถามที่จะเจอบ่อยเช่นแบบว่า เขานอกใจหรือเปล่าคะอะไรอย่างเงี้ยไพ่เนี่ยน้องก็จะบอกว่าเตือนนะน้องบอกว่ายังนะยังไม่ได้นอกใจนะคะแต่ถ้าปิดหูปิดตาแปลว่าค่ะทำไปแล้วอะไรเงี้ย น้องจะเป็นไพ่ที่แบบดูจิตดูใจคนได้แม่นมากนะคะ อันเนี้ยก็แบบจะใช้เวลามีคนมาถามถึงแบบคนที่3ที่4อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบอยากรู้ว่าเขาคนนั้นเขาคิดยังไงกับเราเขามองเรายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะส่งน้องไปอ่านใจนะคะ เห็นไหมอันนี้ไพ่ทำแท้งนะคะเห็นไหมโทนจะแบบ ม่วงๆช้ำๆนะคะโทนน่ากลัวนิดนึงนะ อันนี้ต่อมานะคะไพ่ร่างทรงเป็นไงมีความแบบหน้ากวนๆไหมหน้าแบบ แบบเด็กกวนๆน่ะ ต่อมานะคะไพ่แตกสลาย ไพ่บำเพ็ญ นะคะ ไพ่สุสาน นะคะไพ่มหาลาภ ไพ่หิวโหยเดี๋ยวต่อไปดูเร็วๆเลยนะไพ่บุญกุศล ไพ่ความลับนะ ไพ่หยุดนะคะไพ่ยินดีนะคะไพ่ออกรบนะคะไพ่งอนนะคะไพ่ปีศาจไพ่บ่น ไพ่เหินฟ้านะคะไพ่วารีนะคะไพ่ร่องรอย ไพ่โลเลนะคะ ไพ่ติดตาม ไพ่เข้าสิงนะคะไพ่ยมทูต ไพ่คอขาด เนี่ยน้องจะบอกว่าจะแอบเมาส์ไพ่คอขาดนิดนึงน้องจะออกมาบ่อยเวลาเจอลูกดวงที่แบบถามซ้ำๆเรื่องเดิมอ่ะเช่นแบบพี่แบบถามแบบหมายความว่าถามด้วยความหมายเดิมแต่เปลี่ยนรูปแบบคำถามเช่นแบบ สมมตินะมอม้าคิดยังไงกับกอไก่คะหรือไม่ก็แบบมอม้ารู้สึกยังไงกับกอไก่คะคือมันเป็นความหมายเดียวกันอะไรเดียวกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็น้องก็จะแบบแอบโมโหนิดนึงถ้าเจอบ่อยเกิน 3-4 ครั้งขึ้นไปน้องก็จะออกไพ่นี้ประมาณว่าแม่เปลี่ยนสำรับเลยหนูขอไม่อ่านดวงคนนี้และ เนี่ยน้องจะแอบมีความดื้อนะคะอยู่บ้างนะคะ อันนี้เป็นไพ่คุ้มครองนะคะต่อมาไพ่ สามกุมาร นะคะแล้วก็ต่อมามารีวิวเนื้อกระดาษนะคะ <laughs> ปกติเขาต้องรีวิวต้นคลิปใช่ไหมคะอันนี้เราเปลี่ยนใหม่นะคะเราจะต้องไม่ซ้ำจำเจกับคลิปอื่นนะคะอันนี้นี่เป็นไงคะคือกระดาษก็มีความแบบเด้งดีอยู่นะ เด้งอยู่นะดูสิ เด้งได้เด้งดีอยู่นะแล้วคือแบบกระดาษเขาแบบ ไม่ได้บางนะหนาเลยแหละนะคะ นะคะแล้วก็เป็นกระดาษที่ กึ่งลื่นกึ่งด้านนะแต่กึ่งลื่นกึ่งด้านอะบอกไม่ถูกเหมือนกันนะมันแบบลื่นๆนะคะ ลื่นๆนะแต่ก็ไม่ได้ลื่นมากจนแบบกรีดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งส่วนเราโดยส่วนตัวพี่จะไม่ค่อยกรีดไพ่หรอกพี่จะ เป็นแนวสับๆนะคะสับๆมากกว่าไม่ค่อยกรีดเพราะว่าพื้นที่แคบไงถ้ากรีดก็คือเราจะไม่มีที่วางไพ่อื่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบสับๆแล้วก็เลือกเอาเลือกมาจากกองสัมผัสจิตจากน้องอะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วเวลาเก็บไพ่นะคะเราจะมีถุงแดงเนาะเราจะต้องเอาน้อง เดี๋ยวก่อนนะน้องที่เป็นไพ่หลักเดี๋ยวก่อนนะนี่น้องที่เป็นไพ่หลักอยู่นี่ น้องที่เป็นไพ่หลักนะคะ เวลาเก็บไพ่นะคะ เราจะต้องเอาน้องที่เป็นไพ่หลักนะคะ ไว้ข้างหน้าประกบอย่างนี้นะคะเนาะเสร็จแล้วก็เก็บใส่ถุงแดงนะคะ ที่เรามี อันนี้เป็นถุงแดงของพี่นะคะ น่ารักไหมนะคะ สั่งมาจากร้าน D Magician ค่ะนะคะป้ายยาอีกแล้วนะคะ นี่เก็บใส่ถุงแดงปึ๊บนะคะ เก็บไว้อย่างนี้นะคะ ถามว่าทำไมต้องเก็บใส่ถุงแดงนะคะ เพราะว่า มันเป็นความเชื่อนะคะ ในศาสตร์โบราณว่าแบบเวลาเราจะเก็บของขลังของขมังเวทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะเก็บไว้ในถุงแดงนะคะอะไรเงี้ย เพื่อไม่ให้ของมันออกไปข้างนอกอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่เหมือนกับแบบเรื่องเงินถุงแดงจำได้ไหมว่าทำไมต้องเก็บเงินในถุงแดงนะคะ เพราะว่าเงินจะได้ไม่รั่วไม่ไหลไม่รั่วไม่ไหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวทดลองอ่านใจน้องนิดนึงก็ได้นะคะ นี่ให้เห็นน้องดินรตี เอาเป็น ถ้าถามว่าตอนนี้นะคะ เอาเป็นแบบ ถามว่าอะไรดี ถามว่าอะไรดีนะคะ ถ้าถามนี้ก็ได้ค่ะ ถามว่าน้องเนี่ยพร้อมมาอยู่กับแม่แล้วหรือยังอะไรเงี้ย น้องมาอยู่กับแม่แล้วหรือยังนะ น้องรินรตีมาอยู่กับแม่แล้วหรือยังนะคะ ปึ๊บ น้องบอกว่าแม่หนูอยู่จนจะสิงแม่อยู่แล้วค่ะ นะสามารถอ่านเป็นเรื่องเป็นราวได้นะ แบบอ่านแบบทีละใบเหมือนอาจารย์ชยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้น้องขอบุญอีกแล้ว <laughs> น้องชอบมากระซิบขอบุญนะคะ ซึ่งวันก่อนเพิ่งพาไปทำบุญมา น้องก็ยังจะขอบุญอีกนะคะ <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ น้องอ่านสนุกค่ะ สนุกมากนะคะ โดยเฉพาะเวลาทายจิตใจคนนะคะ เวลาแบบเจอคนแบบที่ชอบมาลองของว่าแบบไหนลองทายซิว่าแบบฉันเป็นคนยังไงนะคะ เปิดไปปุ๊บนะคะ ก็รู้เลยนะคะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย